สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา FC รายการไปรับประทานอาหารที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะขับรถสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็เป็น อาหารที่น่าจะถูกปากถูกคอของ ใครหลาย ๆ คนนะฮะถ้าพูดถึงยำวุ้นเส้น คุณผู้ชม นึกถึงอะไรฮะจินตนาการไปถึงยำวุ้นเส้นที่เราจะกินแบบไหน ถ้าถามถึงยำวุ้นเส้นที่เคยกินเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว นี่แหละฮะคือร้านที่กำลังจะพาไปนะฮะแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะ ตอบโจทย์สำหรับ FC รายการ ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ ที่นี่เขาทำอาหารแบบบ้านๆแต่คงไว้ซึ่งความอร่อยรสชาติที่ดี แต่ก็อยู่ที่ ปากใครนะฮะที่จะกินแล้วก็อาจจะลิ้นใครลิ้นมัน แต่อย่างน้อยก็ จะเป็นอีกหนึ่ง ร้านค้านะฮะหรือจะเป็นร้านอาหารที่เราจะชี้เป้า แล้วก็พยายามจะตอบโจทย์ฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆรายการนั้น เดินทางไม่ไกลขับรถไม่ ต้องซับซ้อนอะไรมากมายนะฮะวันนี้จะพาไปเที่ยวนครชัยศรีแล้วก็หลายร้านทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปตามชมนะฮะ ผมมีพิกัดปักหมุดไว้ที่ร้านบ้านเราอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม นะฮะที่นี่มีอะไรดีหลายอย่างเอามาฝากกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ นี่แหละครับ เห็นสะพานทางขวาไหมฮะ คิดง่ายๆฮะเนี่ยฮะสะพานทางขวา ขับชิดขวาขึ้นสะพาน บังคับเลี้ยวฮะสะพานมีสะพานเดียว ขึ้นมาเรื่อยเลยครับ ขึ้นสะพานเสร็จก็เดี๋ยวเราจะไปโค้งลงแล้วนะฮะ ที่จะมุ่งหน้าสู่ ตลาดท่านา เป้าหมายเราไม่ไกลแล้วครับ จากนี้ไปอีกไม่เกิน 5 นาทีก็ถึงแล้ว อากาศดีนะครับ วันที่เรามาถ่ายรายการเนี่ยเป็นวันหยุด อากาศดีทีเดียว ท้องฟ้าสดใสนะฮะ นี่นะฮะหลังจากที่เรา วิ่งสุดถนนที่ผมบอกฮะติดไฟแดงเลี้ยวขวาเสร็จเลยมาหน่อยเดียวเลี้ยวซ้ายก็จะมา เห็นสะพานนะฮะนี่เราขึ้นสะพานรวมเมฆครับนี่ฮะสะพานรวมเมฆ นะฮะแล้วก็ลงมาซ้ายมือจะเป็นการไฟฟ้า นะเป็นการไฟฟ้า ตรงมาเรื่อยครับเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยู่ซ้ายมือนะฮะ ไม่ไกลครับ มาอีกนิดเดียวเนี่ยฮะจะถึงแล้วร้านจะอยู่ทางขวามือสังเกตดีๆครับ ร้านจะอยู่ทางขวามือ ร้านบ้านเราบ้านเราจริงๆครับบรรยากาศชนบทนะฮะแล้วก็เดินทางไม่ไกลนะเห็นไหมครับป้ายอยู่นู้นเลยบ้านเรา ที่นี่อาหารรสเด็ดอร่อยมากผมกินมา10 กว่าปีแล้วครับที่นี่ นี่ครับสวนอาหารบ้านเรา นะฮะรอเลี้ยวนะฮะ รอเลี้ยวเข้าไปนะครับ นี่ครับบ้านเราครับ เป็นร้านบ้านๆเลยครับ นี่แหละฮะหลังจากที่มาถึงแล้วนะครับตอนนี้เรามาถึงร้านบ้านเราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะมาดูเมนู มีเมนูให้เลือกนี่ครับเยอะมากแล้วก็ป้ายอ่านสะอาดชัดเจนนะฮะนี่ครับเครื่องดื่มอยู่ด้านหลัง นะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูครับผมจะทานอะไรนะแนะนำคุณผู้ชมนะฮะ สิ่งแรกที่จะทาน แน่นอน จะต้องเป็นเมนูที่ผมแนะนำคุณผู้ชมตอนมากินที่นี่อยากกินวันนี้ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นที่นี่ใส่กุ้งนะฮะแล้วก็ใส่หมูสับใส่ปลาหมึกนี่ฮะคุณผู้ชมครับเมนูนะฮะเปิดพิสดารนะฮะได้มาแล้วนะครับร้านนี้เป็นร้านลับแล้วกันใช้คำนี้ร้านลับก็คือใครขับรถผ่านไปผ่านมาไม่รู้จักหรอก นะฮะขับแต่ผ่านๆบรรยากาศหน้าร้านอาจจะดู ไม่ชัดเจนนะฮะป้ายเห็นไกลๆถ้าไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้แต่ที่นี่มีดีครับพามาดูแล้วก็อยากให้มานะครับผมย้ำเลยนะฮะอยากให้มา นี่ฮะประเภทยำก็จะมียำอะไรเห็นอยู่นี่นะฮะยำสามกรอบยำกบ ที่นี่มีทีเด็ดก็คือกบทอดกระเทียมพริกไทยถ้าท่านไหนอยากจะทานอาหารป่ารับประกันได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะฮะ เพราะผมทานที่นี่มา10 กว่าปีแล้วฮะ ไหนๆวันนี้ถือโอกาสมา เที่ยวที่นี่นะฮะแล้วเขาเปิดเมืองก็มาอุดหนุนผู้ประกอบการร้านค้ากันหน่อยที่นี่น้ำท่วมนะฮะลำบากหน่อยตอน2 เดือนที่ผ่านมาเพิ่งจะกลับมาเปิดได้ก็มาอุดหนุนกันนะฮะช่วยกัน นี่ฮะนี่รายละเอียดทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นราคานั้นรับได้ครับแล้วก็ที่นี่ของสดนะฮะปลาเป็นปลานาปลาช่อนปลาดุกเป็นปลานาหมดนะครับตัวไม่ใหญ่กำลังพอดีพอดีนะฮะรสชาติเด็ดดวงทีเดียว นี่นะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ปลาที่เราสั่งไปก็คือเป็นปลาช่อนนานะฮะทอดกันแบบนี้เลย นะมันมีขั้นตอนนะฮะมันมีกรรมวิธีนะฮะ พอทอดเสร็จเนี่ยเอามาพักไว้แล้วเดี๋ยวมีขั้นตอนต่อไปอันนี้เป็นเมนู ปลาช่อนทอด ผัดขึ้นช่าย นี่นะฮะ เก๋มากเลยฮะดูเตาของร้านบ้านเรานี่นะฮะ เตาก็ดีไซน์เองออกแบบเองแต่ใช้ไฟเร่ง นะฮะ เมนูนี้เป็นเมนูปลาช่อนทอดผัดขึ้นช่าย นี่ฮะเครื่องปรุงก็ตามนี้นะครับ นะฮะเครื่องปรุงก็ตามนี้ ปกติร้านนี้ไม่ค่อยให้ถ่ายนะครับในร้านแต่วันนี้นะฮะด้วยความที่เราก็คุ้นเคยอย่างดีเรามากินที่นี่เป็น10 ปีแล้ว นะฮะใช้ปลาที่ทอดไว้นะฮะเอามาลงกระทะ อันนี้จะขึ้นช่ายนะฮะ เทลงไปเลยนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นี่เป็นไงฮะลีลาของเชฟ นะมีการกระดกกระทะซะหน่อยนะฮะเพื่อที่จะให้ความร้อนนั้นกระจายอย่างทั่วถึงรวมทั้งรสชาติ แทรกซึมเข้าไปในเนื้อปลาด้วยเช่นกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูคุณภาพนะฮะเป็นเมนูสุขภาพเสร็จแล้วฮะเมนูนี้
เสร็จแล้วนะคะ
นี่นะฮะเมนูต่อไปนะฮะเป็นปลาช่อนทอด
ทอด
ผัดพริกแกง เมนูนี้ก็อร่อยมากอร่อยเหาะทีเดียวนะฮะแล้วผมมาทุกครั้งก็ไม่พลาดที่จะต้องสั่งเมนูนี้ นี่นะฮะ ขั้นตอนครับใช้อะไรบ้างครับนี่กะทินะฮะ กะทินะฮะเอาลงไปผัดเลย
ไม่ได้ที่ร้านนี่ไม่ได้ใส่นม
ไม่ใส่นมนะฮะเป็นกะทิ 100% เลย
ไม่ใช้นม เป็นกะทิ
กะทิสวนด้วยซ้ำไปมั้งเนี่ย โอ้โหกลิ่นโชยขึ้นมาเลยครับแล้วก็เร่งไฟ นี่นะฮะเร่งไฟอันนี้กรรมวิธีนะฮะเห็นไหมฮะใส่มีกระชายนะฮะมีใบมะกรูด
ไอ้แดงเอาโหระพาหน่อยนะ
มีพริกชี้ฟ้านะฮะแล้วก็มีพริกไทยเม็ด
กระชาย
นี่เครื่องปรุงครับตามนี้เลยครับนี่ฮะบอกหมดนะฮะตามนี้เลยฮะ
ปลาหนึ่งช้อน
น้ำปลาหน่อยนึง นะฮะ
ปลาหนึ่งรอบ
น้ำปลาหน่อยนึงนะฮะเสร็จแล้วก็คั่วนี่ฮะ คลุกเข้าไปเรื่อยๆนะฮะเทคนิค ของการทำให้มันแตกมัน
แตกมัน ค่ะ
แตกมันหน่อย เมนูนี้นะคุณผู้ชมคลุกกับข้าวทานอร่อยมากกินปลาเสร็จน้ำแกงขลุกขลิกเหลือยังห่อกลับบ้านได้ด้วย นี่นะฮะปลาช่อนที่เตรียมไว้ที่ทอดไว้นะฮะเอาลงไปเลยที่นี่ก็ใช้เป็นปลาช่อนนานะครับ เห็นไหมฮะโรยไปด้วยใบกับใบโหระพา นี่นะฮะใบโหระพานี่ฮะ โอ้โหเป็นไงฮะสีสัน นะฮะ ที่สำคัญมันจะอร่อยตรงกระดกกระทะเนี่ยนะ <laughs> นี่ฮะกระดกกระทะนี่นะฮะเสร็จแล้วครับเมนูนี้ปลาช่อนทอดนะผัดพริกแกงนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมฮะเสร็จแล้วนี่ยำวุ้นเส้นนะฮะที่ผมบอกก็คือเป็นยำวุ้นเส้นโบราณถามว่าโบราณยังไงนี่ฮะ
เสร็จแล้วค่ะ
เด็กๆคุณเคยกินยำวุ้นเส้นแบบไหนนี่ฮะแบบนี้เลยนี่ผมทำให้ดูฮะนี่ ที่นี่ใช้ทั้งหมดเป็นของแท้นะฮะคำว่าแท้คือมะนาวไม่ว่าจะแพง นะช่วงแพงนี่ลูกหนึ่ง5 บาท10 บาทนะฮะเขาก็ใช้นะฮะ หมูสับที่นี่ก็เป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็มีการใส่หมึกนะฮะหมึกแบบนี้ทุกอย่างนะฮะแล้วก็มีตัวกุ้งมาแบบนี้เลยฮะนี่ฮะกุ้ง เนี่ยกุ้งมาแบบนี้เลยครับ นี่นะฮะ รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะฮะพริกขี้หนูก็เป็นพริกขี้หนูสวน นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะทานอยากทานมากครับอยากทานมานานแล้วเป็นเมนูที่ ผมอยากทานผมก็ขับรถมาทานใช้ช่วงเวลาวันหยุดนี่นะฮะ นี่ฮะ ทานอย่างนี้ฮะง่ายๆครับ อร่อยเหมือนเดิม ทานหมูซะหน่อยนะฮะ เห็นไหมฮะ โบราณคือใส่ หอมแดงซอย นะกุ้งแห้ง หมูสับ ถั่วสำหรับคนไม่ทานถั่วบอกเขาได้นะฮะ พริกขี้หนู นะพริกขี้หนูสวนนะฮะ หมึก ที่นี่ก็สดด้วย กุ้งไม่ต้องพูดถึงทุกอย่างสดหมดนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ3เมนูที่สั่งไปนี่ครับปลาช่อนทอดผัดขึ้นช่ายนี่ฮะ นี่เป็นปลานาปลาช่อนนา นี่ฮะอร่อยมากนี่กินเปล่าๆก็ได้เป็นอาหารสุขภาพนะฮะ ดูขึ้นช่ายนะฮะต้นขนาดนี้ครับเขาปลูกเองนะฮะรณรงค์ใช้ช้อนกลางนะครับ นี่ฮะ ไม่ว่าจะกินกับครอบครัวนะฮะหรือทานกับเพื่อนคนใกล้ชิดนี่ฮะ ปลาช่อนนาทอดผัดขึ้นช่ายนะฮะเมื่อกี้กรรมวิธีคุณผู้ชมเห็นไปแล้วล่ะ เนี่ยดูผมทานนะฮะ อร่อยมาก อร่อยมากเหมือนเดิม ขออนุญาตนะฮะ มาอีกตัวฮะตัวนี้ ปลาช่อนเหมือนกัน ปลาช่อนทอด ปลาช่อนนาทอดผัดพริกแกง นี่ฮะ ใส่พริกไทยอ่อนหน่อย นะฮะ คลุกข้าวอร่อยมาก นี่ฮะใบโหระพานิดนึง ทานเปล่าๆก็อร่อยนะฮะนี่ฮะปลาช่อนนา ผัดพริกแกงนะฮะรสชาติอร่อยมากๆผมย้ำนะฮะ ร้อน <laughs> เหมือนเดิมนะฮะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเอามา แนะนำให้กับคุณผู้ชม ถ้าสนใจนะฮะจะมาทานขึ้นเบอร์ไปข้างล่างนะฮะโทรถามเขาได้เลยที่ร้าน แล้วราคาที่นี่ไม่แพงนะฮะ ทานกันเต็มที่เลย2 คนจะ3 คนยังไงก็ไม่เกินพันแถมห่อกลับบ้านได้อีกนะฮะแนะนำร้านนี้ครับร้านอาหารบ้านเรา นครชัยศรี